โอเค สวัสดีครับ นี่ผมช่างเบิร์ดนะครับ ก็มาเจ้าด้านหลังนะครับ ก็คือเจ้าตู้อบข้าวญี่ปุ่นมือสองนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ และก็น่าใช้สำหรับคนไทยเพราะราคาถูกมากนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับลดความชื้นนะครับ เอาข้าวนะครับทำให้แห้งก่อนแล้วค่อยส่งลงสี หรือเอาไปสีข้าว หรือไปทำข้าวปลูกข้าวพันธุ์ได้นะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับพวกเราได้มากมายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเทคโนโลยีเป็นยังไงกัน มาดูกันนะไป ตัวระบบนั้นก็ใช้งานไม่ยากนะครับ ง่ายๆ ก็คือคู่มือเนี่ยปกติทางผมเนี่ยช่างเบิร์ดจากร้านนักบินอวกาศเราก็จะแปลให้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ หลักๆจะมีปุ่มอยู่เรียงรายอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับนะหลักๆเลยปุ่มนะจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือมีนี่ก็คือระบบนำข้าวเข้านะครับ ก็คือลำเลียงข้าวเข้าตู้นะครับ มีการหมุนเวียนระบบระบายอากาศหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ปุ่มที่สำคัญคือปุ่มเป็นพระอาทิตย์อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มของการอบนะครับ เพื่อให้ความร้อนนะครับ ตัวนี้ให้ความร้อนด้วยเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมนะ แล้วมีตัวค่าหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นก็จริง แต่การอ่านค่าก็เดี๋ยวจะสอนให้ง่ายๆ คู่มือสามารถมี memory ให้จำด้วยเป็นตัว มากมายมีตัว memory ให้จำแล้วก็มีระบบตั้งค่าความชื้นให้ด้วยนะมีเครื่องวัดความชื้น มีชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีการ calibrate ให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ไปดูอีกด้านหนึ่งครับ โอเคมาถึงโซนตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นโซนที่เกี่ยวกับการใส่ข้าวเข้าไปในตู้นะครับ ตู้นี้สามารถทำได้เลย 3 ระบบก็คือ 1 ระบบเป็นช่องลำเลียงข้าวขึ้นตู้นะครับหมุนเวียนการอบข้าวนะครับ แล้วก็เป็นต้นกระเพาะปล่อยข้าวจากบนลงสู่กระสอบเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็คือเป็นข้าวนะครับ ที่เราลำเลียงมานะครับผม ปั๊บ เปิดลงใส่ลงตรงนี้เลยนะครับ ผมง่ายๆ สบายๆ ก่อนที่เราจะเทข้าวนั้น เราต้องมากดปุ่มเปิดก่อนนะครับ เพื่อให้ข้าวระบบทำงานก่อนนะครับเพื่อกดปุ่มนี้นะครับ ผมนี่ตรงนี้กดเข้า อ๋อโทษที ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นได้ยินเสียงไหมครับ หน้าจอจะบอกว่าระบายอากาศและความชื้นจะทดสอบทันที เราไปดูดข้าวเข้ากัน เราก็มาดูดข้าวเข้าตู้กันนะครับ เราเปิดกันเลยนะครับผมตรงนี้ ครับเราก็เทลงไปได้เลย พอเราใส่ข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวเตรียมตัวในการเข้าเมนูการอบข้าวกันเลยง่ายๆนะครับ เพียง แล้วตอนนี้เราก็ทำตอนนี้นะครับ ผมเราก็ทำการอบแล้วนะครับ อุณหภูมิเรา
นี่เราก็ถึงตอนเช้าแล้วนะครับผมเราอบจนเสร็จแล้วนะครับในตู้อบข้าวนะครับตอนนี้ความชื้นที่เราต้องการได้แล้วนะคือ 12.2 องศา